บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF มุ่งมั่นจัดหาอย่างรับผิดชอบต่อโลก ภายใต้กลยุทธ์ CPF 2030 Sustainability in Action ประกาศนโยบายการจัดหาอย่างยั่งยืน และต่อต้านการตัดไม้ทำลายป่า รวมทั้งมีโอกาสแบ่งปันประสบการณ์ การอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าให้กับคู่ค้าและบริษัทในเครือ ล่าสุด ผู้บริหารด้านจัดซื้ออย่างรับผิดชอบของ Westbridge Food Group จากประเทศอังกฤษ ลงพื้นที่เยี่ยมชม โครงการ CPF ปลูกปั่นป้องป่าชายเลน ที่ตำบลบางยะแพรกจังหวัดสมุทรสาคร โครงการเพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน กิจกรรมในครั้งนี้ นายคาร์ล คูเปอร์ ผู้บริหารด้านจัดซื้ออย่างรับผิดชอบจาก Westbridge Food Group ล่องเรือปากอ่าวท่าฉลอม เยี่ยมชมแปลงปลูกป่าชายเลน ระยะที่ 1 และระยะที่ 2 เพื่อศึกษาเส้นทางธรรมชาติ รวมทั้งร่วมปลูกป่าชายเลนด้วยต้นแสมขาว พันไม้ที่เหมาะสมกับการเติบโตในพื้นที่ พร้อมกล่าวชื่นชมความสำเร็จของโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าชายเลน ที่เกิดจากความร่วมมือของภาครัฐ CPF และชุมชน ซึ่งมีส่วนช่วยลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้
I think the only, I mean, there's no, this is a great project, and I know the other projects that are happening on afforestation and reforestation around Thailand. I guess from my point of view, working within the CP Foods Group as well, but being based in the UK, it's just kind of how, as a group, we can tap into those other businesses around the world that we have an interest in. So to think that CP have such a presence globally, it would be great if they could also tap into those and make projects global
Right.
and have a bigger impact, because all of us together collectively can make change.
To share and collectively join. Right.
It's quite possible.
Got it.
And you see it here. This is the change happening.
ก่อนหน้านี้บริษัทยังร่วมแบ่งปันประสบการณ์ โครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าให้กับคู่ค้าชั้นนำจากประเทศต่างๆ ในแถบทวีปยุโรป เช่น อังกฤษ และทวีปเอเชีย เช่น ญี่ปุ่น ที่ให้ความสนใจในประเด็นความมั่นคงทางอาหาร และความหลากหลายทางชีวภาพ รวมทั้งให้ความสำคัญในการจัดหาอย่างรับผิดชอบ และประเด็นความยั่งยืนด้วย โครงการ CPF ปลูกปั่นป้องป่าชายเลน เป็นความร่วมมือ3ประสาน ระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ได้แก่ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ภาคเอกชนอย่าง CPF และชุมชนในพื้นที่ โดยร่วมกันอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าชายเลนมาตั้งแต่ปี 2557 แบ่งเป็นระยะที่ 1 ปี 2557 ถึง 2561 อนุรักษ์และฟื้นฟูป่าชายเลนในพื้นที่ยุทธศาสตร์ 5 จังหวัด ได้แก่ สมุทรสาคร ระยอง สงขลา พังงา และชุมพร รวม 2,388 ไร่ และระยะที่ 2 ปี 2562 ถึง 2566 มีเป้าหมายอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าชายเลน รวม 2,784 ไร่ ในพื้นที่สมุทรสาคร ระยอง และตราด พร้อมต่อยอดการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าชายเลน สู่การส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของชุมชน สร้างงาน สร้างอาชีพ สามารถพึ่งพาตนเองได้ และอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืน